ความเป็นอยู่ของตัวเองเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเรารู้จัก ใช้ มันก็ถ้าเราเป็นผู้โฆษณาเราจะไม่พูดเรื่องแบบนี้นะคะถ้าเราเป็นผู้โฆษณาเราก็อยากจะให้สรรพคุณ ให้คนที่เข้ามาดูเราเขาซื้อในส่วนที่เป็นสินค้าของเราเนาะ แต่ถ้าเราขายแบบไม่ขายอ่ะเดี๋ยวเขาก็ถามเองแหละว่าไปเอามาจากไหน มีอะไรมีอยู่ที่ไหนมั่งอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอา แบบ ชงก่อน เดี๋ยวพอลงไลฟ์แล้วก็จะ งีบสักหน่อยนะคะมีโต๊ะมีเก้าอี้มีเปยวนอย่างดีแล้วเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูของยุงลายนะคะโอ้ยเดี๋ยวเล่าเรื่องเศรษฐกิจทั่วๆไปเนาะ ดูกันง่ายๆประเทศไทยก็โอเคอยู่นะคะไม่ได้มีสินค้าอะไรแพงไปกว่า เดิมเท่ากับไอ้น้ำมันเลยนะคะน้ำมันนี่แพงไม่หยุดนะคะยังจะแพงต่อไปอีก ตั้งแต่ยูเครนนะคะต้องรู้สายต้นสายปลายเหตุมันด้วยเนาะยูเครนกับรัสเซียรบกันนี่แหละ มีปัญหาทำให้น้ำมันแพงนะคะ จะทำให้เป็นเกือบทั่วโลกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้ามาเมืองไทยอาจจะได้ใช้น้ำมันแพงก็ได้นะแต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยคิดมากเขาก็ไม่อยากอยู่ประเทศของเขานะคะเขาถึงมาประเทศไทยเดี๋ยวคิดดูว่า ไอ้ราคาค่าห้องไม่ถึง10 เหรียญน่ะใครไม่อยากนอนใช่ไหม แล้วก็ไอ้ห้องที่แพงๆอ่ะถ้าไม่จริงไม่แน่จริงอ่ะเขาก็ไม่อยากอยู่หรอกเพราะว่าเขาก็อยากเก็บเงินนั้นไว้ใช้จ่ายเนาะไม่ทรมานตัวเองเกินไปน้ำอุ่นน้ำร้อนก็มี จะไปจ่ายแพงกว่าเดิมทำไมนะคะแต่ถ้าทุกคนบางคนเขาอยากจะย้ายไปมันก็เป็นทางเลือกนะคะทุกคน ทางเลือกส่วนใหญ่วัยรุ่นช่วงนี้วัยรุ่นที่เที่ยวนะคะ ก็ไม่อยากจ่ายแพงอยู่แล้วยิ่งเป็น backpacker นี่เขาไม่สนใจเรื่องที่พักว่าถูกหรือแพงเนาะ คนที่รีวิวห้องเนี่ย ถ้าเขาไปอยู่แล้วจะอยู่ติดห้องนานๆเนี่ยเขาถึงจะรีวิวนะคะ มันถึงจะได้แต่อยู่ห้องไม่ถึง3 ชั่วโมงแล้วก็นอนอีก6 ชั่วโมงในห้องไม่ถึงด้วยซ้ำเพียงแต่แต่งตัวแล้วก็มานอนแล้วก็ทำตัวเป็นผู้มาพักเนี่ย มันเป็นแรงดึงดูดให้ผู้คนด้วยนะเรื่องเนี้ย มันก็เป็นเรื่องดีอีกแบบหนึ่งนะที่เราได้ทำธุรกิจ business แบบนี้เนาะทำให้เรารู้จักว่าเราจะบอก present ลูกค้าว่า และไอ้ตรงที่เราอยู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยตรง Comonbungalow เนี่ยมันไปไหนได้โดยการที่เราขับมอเตอร์ไซค์ได้ไปตั้งหลายหาดใช่ไหมไปชายหาดนั้นชายหาดนี้ด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่ถ้าเราไปอยู่ติดริมหาดเนี่ย เราก็ไม่อยากออกไปไหนเหมือนกับเราขังตัวเองไว้เฉพาะหน้าหาดกับหาดเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ กินอาหารอยู่ในแต่โรงแรมเนาะหลายคนถึงเป็นทางเลือกของเกาะพะงัน ไม่แน่ใจเพราะซันญ่าก็ยังไม่ไปเที่ยวเกาะอื่นเกาะพะงันนี่ตั้งแต่ก่อนที่จะมามีคอมมอนบังกะโลก็ไปนอนหลายหาดมั่งนะคะหาดที่ดังๆทั้งนั้นเลยเนาะ ก็อย่างเช่นท้องในปานนะคะคืนละ600-800นะคะห้องก็เป็นห้องธรรมดานี่แหละแต่ว่าน้ำแรงนะคะต้องใช้ปั๊มน้ำให้ลูกค้าอาบแบบ ว่าเปิดปุ๊บ แบบเหมือนนวดตัวเราได้ความแรงของมันนะ ถ้าเราทำแบบนั้นได้โอ้ ลูกค้าอยู่กับเราไม่ไปไหนหรอกถ้าเขาเลือกอยู่เป็นนะคะ แล้วเวลาเรานอนในโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้เรา ต้องจ้างเขาซักผ้าใช่ไหมถ้าเราอยู่ในโรงแรมธรรมดาเนี่ยมันมีถังน้ำให้เรามีสบู่ผงซักฟอกเราก็สามารถซักเสื้อผ้าที่เราไปลงน้ำมาได้โดยที่ไม่ต้องไปลงเครื่องปั่นก็ได้ หลังจากนั้นเอามันขึ้นราวไว้ไปเดินเที่ยวกลับมาชุดอาบน้ำก็แห้งนะ ก็ง่ายๆใช้ชีวิตแบบนี้เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ง่ายนะ พกหน้าดูเลยลากกระเป๋าไปลากกระเป๋ามานะคะ ทำให้ อยากใช้ชีวิตแบบไฮโซนะคะอยากใช้ชีวิตแบบฉันมีแล้วฉันจ่าย